เมื่อผู้ชายบอกว่าจะมาหาฉันก็รีบอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าเลยค่ะ และทุกวันนี้ฉันก็อยู่แบบนี้นะคะ เพราะว่าฉันก็มองว่าห้องฉันก็สะอาดอยู่แล้วนะคะ ก็มันไม่เห็นมีอะไรที่มันไม่สะอาดตรงไหนหยิบจับตรงไหนก็ง่ายไปหมดนะคะ ทีนี้พอผู้ชายบอกว่าจะมาหาแล้วฉันทำไงล่ะ ฉันก็ทำไง ฉันก็เตรียมห้องไว้ทำ ประหารข้าศึกสิ <laughs> ฉันเตรียมห้องแล้วจ้ะเขาเรียกว่าอะไร ห้องเสือดค่ะ ห้องเสือด ผู้ชายคนไหนหลงมาหาฉันเนี่ย ฉันก็ทำภารกิจพับผ้าห่มนะคะผักชีโรยหน้าก็เป็นชีวิตจิตใจของฉันเลยนะคะ เพราะปกติฉันก็เป็นคนที่ขี้คร้านมากๆเลยนะคะ พอผู้ชายบอกว่า เอ้ย วันนี้ฉันสิไปหานะ ฉันไปหาเจ๊นะเอาโอเคค่ะเจ๊จัดการให้นะคะทำความสะอาดห้องก็หอมห่วยๆนะคะ อย่าค่ะ อย่าให้ผู้ชายรู้ว่าเราเป็นคนขี้เกียจนะคะเราก็ทำภารกิจเก็บห้องเลยค่ะ เสื้อผ้าที่เราซักไว้แล้วเราก็ไม่เคยแขวนไว้เลยนะคะ เราก็ยัดใส่ตะกร้านะคะ วันนี้เราก็เอาออกตะกร้ามาไว้นะคะ ตอนแรกนะคะ ที่ฉันย้ายห้องมาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าฉันว่า จริงๆอ่ะ ตู้เสื้อผ้าฉันก็มันก็จะเป็นแบบมีผ้าคลุมนะคะ แล้วฉันก็บอกว่าฉันจะเป็นคนแบบฉันอยากเปลี่ยนตัวเองนะคะ พยายามจะไม่เอาผ้ามาปิดนะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องยัดนะคะ สรุปแล้วสันดานสันดอนฉันก็ออกนะคะ แล้วฉันก็แบบพออยู่นานๆไปแบบเลิกเห่อห้องนะคะ ฉันก็ยัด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 นะคะ พอทีนี้พอผู้ชายบอกว่าจะมาหาฉันก็ต้องเอาอันสิ่งที่ฉันเคยยัดยัดยัดไว้เอามาใส่ไม้แขวนเสื้อนะคะ โอ้ยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผู้ชายตื่นนะคะ ผู้ชายตกใจนะคะ พอบอกว่าผู้ชายสิมาหาฉันก็ฟ้าวเมียนห้องเมียน เสื้อผ้าเมียนตู้เสื้อผ้าแบบ ฉีดน้ำหอมหอมห่วยๆนะคะ แต่ว่าห้องไม่เคยถูนะคะ แค่กวาดกวาดกวาดฝุ่นขี้ผงขี้ผอยก็อะไรก็ว่าพอแล้วนะคะเผอิญว่าดิฉันไม่มีหมอยให้นะคะ มันก็เลยไม่มีเศษหมอยห้อยห้อยออกมานะคะ มีแต่เศษขี้ผมฉันนี่นะคะ ที่แบบหมอยหมอยแทนหมอยนะคะมันหยองนะคะ มันก็เลยพันเกลียวกาวอยู่ในห้องนะคะฉันก็ทำการเก็บภารกิจ เก็บเรียบร้อยนะคะเตรียมค่ะ เตรียมจับข้าศึกมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นถุงเท้านะคะ ฉันก็ภาคไม่ได้ดูภาพเลยนะคะ ฉันก็จินตนาการสูงมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงเท้านะคะ ฉันก็จะเก็บเก็บเก็บเป็นคู่ของมันนะคะ เวลาหยิบใช้มันก็จะได้หยิบง่ายนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ผู้ชายจะรู้ว่า เราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะคะ ถึงเราจะเป็นคนหัวเราะเสียงดัง เป็นคนกินข้าว คำใหญ่นะคะคำโป่มนะคะ แต่ถ้าผู้ชายมาคือเราต้องตอแหลเขาค่ะว่าเราเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วมาดูเซ ว้าว ฉันเป็นผู้หญิงชอบสีชมพูนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ ว่าชอบสีชมพูค่ะ